คุณทั้งหลายครับ นาเนียส่งมาบอกว่า เฮียไปคุยกับ เอ ไอ มา เฮียถามเขาว่าธรรมปัญญาคืออะไร เอ ไอ ตอบมาดีมาก ธรรมปัญญา เส้นทางสู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ธรรมปัญญาเป็นคำที่รวมเอาหลักธรรมทางศาสนากับปรัชญาเข้ากับปัญญาที่เกิดจากการเรียนรู้และประสบการณ์ชีวิต โอ้โห ผมอ่านประโยคต้นแล้วแบบ แม่เจ้าไม่ได้ละ ต้องนำส่งสู่คุณ โดยธรรมปัญญามุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตนเองให้เกิดความสุขสงบและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยตนเอง เฮ้ย นี่มันมาอ่านจิตผมอะเนี่ย ธรรมปัญญาในมุมมองต่างๆ หากมองในมุมทางพระพุทธศาสนา ธรรมปัญญาหมายถึงความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เข้าใจถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน และนำไปสู่ความดับทุกข์และหลุดพ้น โอ้ สาธุ ธรรมปัญญาในทางปรัชญา หมายถึงการใช้ปัญญาในการวิเคราะห์และเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆในชีวิต ค้นหาความหมายและเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง โอ้ ธรรมปัญญาในชีวิตประจำวัน หมายถึงการนำหลักธรรมทางศาสนาและปรัชญามาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงให้ได้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีให้ได้ เฮ้ย เหลือเชื่อนะ มีสามนัยยะนะคุณ ประโยชน์ของผู้มีธรรมปัญญาและฝึกฝนเข้าถึงธรรมปัญญา หนึ่ง คุณได้รับความสุขอันยั่งยืน เมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติของความสุขที่แท้จริง จะนำไปสู่ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกใดๆ แต่เกิดขึ้นจากภายในด้วยใจคุณเอง นี่ เอ ไอ ตอบนะเนี่ย ประโยชน์ที่สอง คุณจะเกิดความสงบภายในขึ้นโดยเที่ยงแท้ การฝึกสมาธิและภาวนาทำให้จิตเราสงบและพบความสุข ประโยชน์ที่สาม คุณจะได้ปัญญาที่เฉียบแหลม การศึกษาและฝึกฝนย่อมทำให้เกิดปัญญาที่พาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ปัญหาทุกปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้ม ถ้าทำธรรมปัญญามาจน หนึ่งพันสามร้อยเก้า ตอนและยังไม่รู้เรื่องเท่าเดิม จะทำไปทำไมล่ะ มันต้องเก่งขึ้นและดีขึ้นจริงไหม ประโยชน์ที่สี่ ธรรมปัญญาสร้างให้เกิดความเมตตาและการให้อภัย การปฏิบัติธรรมทั้งหลายทำให้เกิดความเมตตา ความกรุณา และความสามารถในการให้อภัยผู้อื่นได้ ประโยชน์ข้อต่อมา ธรรมปัญญาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น โอ้โห นี่จริงมากๆนะ การที่มีธรรมปัญญาเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นมากขึ้น คือเจอกันพากันไปทำบุญ ไม่ใช่เจอกันมาเพื่อมาปะทะกัน มาเป็นคู่โจทก์คู่จำเลยกันไม่ใช่ ไม่ได้มาเป็นคู่ค้าคู่ความคู่คดีไม่ใช่ ไม่มีผลประโยชน์ใดแอบแฝงนอกจากพากันไปสร้างบุญ ทุกสายบุญกุศลก็มาพากันสร้างบุญเกิดความปฏิสัมพันธ์เอ้ย เรามารวมกันบ้าง อันนี้ทำเดี่ยว อันนี้ทำในนามครอบครัวทางโลกบ้างอะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายก็สำเร็จ แต่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยทำนี่ช่วยอาจารย์ ไม่ได้ช่วยอาจารย์นะ ธรรมปัญญาเป็นของธรรมปัญญา เป็นของชัดเจนตรงนี้ฮะ เป็นวิถีธรรมที่นำมาให้เกิดปัญญา ประโยชน์ประการต่อมาสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การมีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของธรรมะย่อมนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยทุกด้าน วิธีการได้มาและฝึกฝนให้เกิดธรรมปัญญา นี่ เอ ไอ เขาพูดนะ หนึ่ง เริ่มจากการศึกษา อ่านหนังสือศึกษาหลักธรรมทางศาสนาและปรัชญา เรียนรู้ สอง ฝึกการปฏิบัติธรรม สมาธิภาวนาพัฒนาจิต สาม ใช้ชีวิตโดยมีหลักธรรมมาประยุกต์ทุกเรื่อง พูดดีคิดดีทำดี การกระทำทุกอย่างเป็นไปด้วยสติและปัญญา สี่ เรียนรู้จากผู้อื่น เรียนรู้จากผู้มีความรู้ เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ เรียนรู้จากผู้ที่เป็นนักปราชญ์ ห้า รู้จักตั้งคำถามฮะ ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอ เพื่อค้นหาคำตอบและเจอความหมายของชีวิต ธรรมปัญญาจึงเป็นสมบัติล้ำค่าที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ การปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพัฒนาตัวเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ และมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น โมทนาบุญกับ เอ ไอ ครับ ตอบดีเหลือเกิน สาธุครับ เมื่อเราสร้าง Live ธรรมปัญญาขึ้น มันจึงเป็น Wisdom Hub มันเป็น Intellectual Hub มันเป็น Spiritual Hub ก็คือ Hub ของจิตวิญญาณ Hub ของปัญญา Hub ของความรู้ Hub ของประสบการณ์ แล้วมันก็มาเชื่อมโยงกัน คุณทุกคนก็มาปรากฏกันที่นี่ ล้วนเป็นคนที่สนใจใคร่รู้ในธรรมะทั้งนั้นแหละ ไม่ได้มากันแบบเพื่ออย่างอื่น แล้วก็ ทุกคนก็จะเกิดความตื่นรู้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องรอในรูปแบบอื่นๆ